คุกกี้ตัวใหม่นี่แม่งโกโจทุกคนนี่แม่งคือคุกกี้โกโจ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้คือเรารู้เรื่อง ตัวโชคดีตั้งแต่ Cookierun Kingdom เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับป้าผมมาไม่เข้าใจ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ตู้ปกติง่ายกว่าทำไมมีแต่คนบอกว่าตู้ปกติง่ายกว่าวะโอ้ถ้าได้นี่ฮาเลยนะมึงได้นี่ฮาจัดเลยนะ งอนไม่ไปงาน meeting แล้วผมงอน ผมไม่ไปงาน meeting แล้ว หรือเราต้องกลับไป Cookierun Kingdom stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับกับคุกกี้ตัวใหม่โคลาบาลาบีรสเชี่ยแล้วนะผมขอเรียกว่าคุกกี้โกโจได้ปะคือผมเห็นท่าแล้วผมว่าคุกกี้นี่แม่งโกโจทุกคนนี่แม่งคือคุกกี้โกโจ โกโจแน่นอน เนี่ยดูดิ
挙式
ดูดิไอ้เหี้ยมันมีรวมยังไงใช่ปะ
紫。
บุรุษกิไอ้เหี้ยกูว่าโคตรใช่กูว่าใช่ผมว่านะมันอาจจะมี skin โกโจก็ได้นะใช่ปะเชโดมันมาว่ะโยโกเตโกเตเย้โกโจ นี่โกโจ bro บุราสกิ <laughs> ที่ขวาดิ เชโดถ้าเป็นเทจัดในดวงตีดิ พี่นี่มันสามารถแบบ collab เป็นนาตาย่าเป็นโงกุลเป็นอะไรที่หมดเลยนะนี่ผมชอบตัวนี้มากเลยนะแม่งเบียวเลย โอ้ my god <laughs> ผมว่า30,000เพชรนี่ผมน่าจะมีสัก3ดาวแล้วไปครั้งแรกกันเลยดีกว่า ไหนลองอวยพรสิเกลือเชี่ยอะไร ใครอวยพรผมขอให้ตัวเองสุ่มได้เหมือนกันครับขอให้ได้ข้าวไลท์ เฮ้ย รูปเมื่อกี้รูปอันนี้เป็นรูปดินใช่ไหม โอเคไม่ต้องรีบทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมคุกกี้รสกวาแบกีเฮ้ยจริงด้วยทุกคนจริงด้วย GM ส่งแบบหนึ่งมาให้ผมทุกคนแป๊บนึง GM ส่งนี้มากวาแบกี จ้า กวาแบทีดูไว้นะลูกนี่คือการสุ่ม Cookierun เกมของหนูถ้าหนูเปิดได้หนูจะได้ไปอยู่ห้องนอนใจร้าวแต่ถ้าหนูเปิดไม่ได้หนูจะไปอยู่ในถังขยะ
Know your fucking place, trash.
เย้เอาหัวกวาแบคีกดเอาหัวมันกดนะ เห็นไหมไม่เห็นได้เลย ได้เศษคือเศษก็เอาใช่ปะกวาแบคี ต่อไปนี้กูจะเอาส้นเท้ากวาแบทีกด ดูดิทรงดีทรงดีเชี่ยเลยมีอะไรทรงดี
กวนตีนขมับแม่ง
Cookierun ใจร้ายเกินหรือว่าในตัวมันมีสัญญาณเกลืออยู่วะถ้าครั้งนี้ไม่ได้คือเรารู้เรื่องเวลาเอาไว้เป็นจุ๊บหัว สงสารตุ๊กตาสงสารกูไหมเฮ้ยเฮ้ย มาล่ามาล่ามาล่า ทำดีมากครับทำดีมากครับเย่มาล่ามาเย่โอเคยังถือว่าโอเคผมว่ามันถึงเวลาแล้วว่ะทุกคน ครับว่าสุดท้าย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าป้าพึ่งแมว นี่แหละครับตัวโชคดีตั้งแต่ Cookierun Kingdom ไม่ว่าจะไปที่ไหน เขาจะอยู่กับผมเสมอไปครับขอหนึ่งทีลูก คือกูจะไม่มีอะไรได้เลยเหรอกูไม่เข้าใจแม้แต่ชอปเปอร์ยังไม่ได้เลยเหรอลูกเกมนี้แปลกๆละชอปเปอร์ขออีกรอบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นชอปเปอร์ผมมาไม่เข้าใจ
ผมไม่รู้ไอ้เหี้ย
ถ้าแฟนผมกดได้แต่ครั้งเดียวผมจะยอม คุณจะยอมไปทาสเมีย1 วันตอนนี้ไม่ได้เป็นตอนนี้คือผมบอกแล้วเอาตีนเขี่ยแฟนเฮ้ยมึงปิดไฟนี้เฮ้ยมึงชาร์จแบตนี้อย่างนั้นเลยตรงอย่างนั้นเลย ไม่ได้เลยเลยทุกคนไอ้เชี่ยมันไม่ได้เลยเลยนึกว่าดวงกันดี ดวงกาก
เขาได้เป็นรูปอะไร
ได้มันเป็นสีไอ้นี่สีแบบสีลุ้งสีม่วงอะไรเงี้ยเรามาดีใจกัน เฮ้ย Oh no สปาเก ทุกคน It's real It's real ไม่มีทางขัดขวางฉันได้หรอกไม่ real คุกกี้โกโจ ขอบคุณที่ทุกคนเชื่อมั่นในตัวผมนะครับผมตอนนี้ผมได้แล้วนะครับเย้กะหล่ำปี เรียกปอบ้างใช่ผมทำยังไง เชื่อผมผมว่ารอบเนี้ยเราได้เกาะการันตีไว้ เราได้เกาะการันตีไว้เราได้เกาะการันตีไว้ โอเคเขาบอกว่าบางทีการพูดชื่อผิดอาจจะทำให้งอนได้คุกกี้รสโคราบี มาเถอะนะขอร้อง เฮ้ยรัวแบนดีรัวแบนดีรัวแบนดี ผมรู้ละ ในเมื่อเรายกว่านี่คือคุกกี้โกโจ You are my special ตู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  You are my special ยูจิคุง หรือเราต้องกลับไป Cookierun Kingdom อย่าเสียเวลา ไป คือการที่ผมเปิดไม่ได้ไอ้กระหล่ำปีอ่ะผมพอเข้าใจนะนี่ผมเปิดไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ตัวเดียวตู้ปกติง่ายกว่าทำไมมีทุกคนบอกว่าตู้ปกติง่ายกว่าวะโหถ้าได้นี่ฮาเลยนะมึงได้นี่ฮาจัดเลยนะ
ฮะ
อย่างน้อยกูยังได้ตัวหนึ่งนะ Rockstar baby Rockstar Rockstar and Roll แบบนี้ลองแสดงฝีมือกันเล่นกีตาร์หน่อยไหม Rockstar come on ทุกคน yeah แนะนำการสุ่มกาชาใครที่อยากได้ตัวอะไรที่เราไม่เคยมีอย่าลืมทิ้งตู้เพิ่มการันตีแล้วมาสุ่มตู้ปกตินะครับแล้วคุณจะได้ตัวอย่างผมกูลองตู้นี้มา การกระลำเป้ โอ้โหเหี้ยฟ้าอาราม งอนไม่ไปงาน meeting แล้วผมงอน ผมไม่ไปงาน meeting แล้ว ผมไปอยู่บ้านเชิญ meeting กันไปเลยพวกดวงดีคนเกลืออย่างกูจะอยู่บ้านกูไม่ไปแล้ว
งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
กูไม่ไปแล้วตัวแม่ที กลับบ้านของเราเดี๋ยวลูกเจอกัน นึกว่าจะง้อกูเหี้ยกูนึกว่าจะง้อกูไม่เห็นง้อกูเลย คือใช่เลยอ่ะ เฮ้ยกูนึกว่ากูต้องกลับคำพูดแล้ว Victory Pose มันรอบการันตีจริงเหรอ อย่าน้อยใจไว้ <laughs> น้อยใจไว้สัตว์เชื่อดิ เหลืออีก2 ครั้งถ้าเราไม่มีความหวังอะ เราไม่สามารถอยู่บนโลกได้นะความหวังคือสิ่งที่สำคัญเสมอแล้วผลักดันให้ผู้คน ไปสู่จุดที่ถูกต้องครับ อย่าให้มีครั้งที่2
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
กูไม่ไปละงาน meeting อะกูไม่ไปแล้วงาน meeting Cookie Adventure กูไม่ไปแล้วผม จะกลับไปหาเกมเก่า Cookierun Kingdom